สวัสดีค่ะสาวๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะก็สำหรับวิดีโอวันนี้นะคะโชอยากจะ มาแชร์ไอเดียบางอย่างให้กับสาวๆได้ดูกัน ก็คือจะไม่ใช่เป็นการ รีวิวหรือว่าไม่ใช่เป็นการทำ how to นะคะก็พอดีว่าโชจะออกไปข้างนอกนะคะก็เลยแต่ว่ายังพอมีเวลาเหลืออยู่บ้าง แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะอัดวิดีโออะไรบางอย่าง ก็เลยจะมาแชร์ให้สาวๆได้ดูกันว่า โชพกอะไรไปไหนบ้างหมายถึงก็คือก็ What's in my bag กันแล้วกันนะคะ ก็เป็นกระเป๋าคู่ใจที่ใช้อยู่ปัจจุบันตอนนี้ นะคะ ก็ ใบค่อนข้างใหญ่พอสมควร ซึ่งกระเป๋าใบนี้ก็ได้มาจากเมืองไทยนะคะ สั่งตัดมาเพราะว่า พอดีรู้จักน้องคนหนึ่งที่เขาชอบกระเป๋าหนัง แล้วก็เขามีร้านที่แบบสามารถสั่งตัดได้ แล้วโชว์เป็นคนชอบแบบหรือว่าทรง ของกระเป๋าหลุยอะค่ะ ก็เลยสั่งให้เขาตัดแบบนี้มา แต่ว่าก็ เป็นกระเป๋าหนังนะคะที่แต่ไม่แน่ใจว่าคือหนังอะไรนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะทนทานพอสมควร เพราะนี่ก็ 2 ปีกว่าแล้วก็ยังคงใช้งานได้ดีก็เลย แต่น่าเสียดายเมื่อปีที่แล้วกลับไปเมืองไทยแล้วอยากจะได้ก็คืออยากจะสั่งตัดใบใหม่เพิ่มขึ้นมาแต่แบบร้านเขาไม่อยู่แล้วอะค่ะ คือข้างๆ ถ้าใครเคยผ่านไป ตลาดนัดรัชโยธินเนี่ยคงจะรู้จักเพราะว่าร้านเขาจะอยู่แถวนั้น แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้เขาจะย้ายไปที่ต่างจังหวัดแล้วก็เลยน่าเสียดายที่ไม่สามารถ <laughs> ตัดได้แล้วนะคะ ก็อยากจะมาแชร์ว่าโชว์พกอะไรไปไหนยังไงบ้างก็คือ What's in my bag นะคะ ก็สิ่งแรกที่โชว์ ที่พกติดตัวตลอดเลยก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือค่ะ ก็อันนี้จะเป็นมือถือรุ่นเป็น Android Phone ของ HTC ค่ะ ก็ รู้สึกชอบ Android Phone ที่สาเหตุที่ไม่ใช้ iPhone เพราะว่าชอบ Android มากกว่า แล้วก็รู้สึกว่า แอปพลิเคชันอะไรเขาหลากหลายกว่า ก็เลยรู้สึกชอบ Android นะคะ ก็ นอกเหนือจากโทรศัพท์ก็จะมี กระเป๋าตังค์ซึ่งกระเป๋าตังค์ใบนี้ก็เพิ่งจะได้มาไม่นานนี้ค่ะ เป็นซื้อที่นี่แหละ แล้วก็เป็นกระเป๋าใบยาวที่เล็กกระทัดรัด เพราะโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้า จะส่วนใหญ่แล้วกระเป๋าใบยาวๆเขาก็จะมีซิปตรงกลางถูกไหมคะ เวลาจะใช้ก็รูดซิปแล้วก็จะเปิดออก แต่ว่าในการที่มีซิปอยู่ตรงกลางโชว์รู้สึกว่ามันจะหนาเกินไป มันจะทำให้กระเป๋าดูหนาเกินไปก็เลยไม่ค่อยชอบ แต่ว่าพอมาเห็นใบนี้แล้วรู้สึกว่ามันบางมันกระทัดรัดดี แล้วก็เวลาใช้มันคือไม่ต้องมานั่งรูดซิปอะค่ะ ก็แค่กด คลิกตรงเนี้ยตรงกลางเขาก็เปิดออกมาก็จะเป็นแบบที่ใส่บัตรใส่ช่องใส่เงินอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันกระทัดรัดดีก็เวลาปิดก็แค่แบบพับเข้า อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือไปไหนไปไหนได้สะดวกสบายก็เลยชอบนะคะ แล้วก็ จะมี กระเป๋าเหรียญที่แยกไว้ต่างหากเพราะว่าที่นี่เขาที่นอร์เวย์จะใช้เหรียญค่อนข้างเยอะพอสมควรก็คือจะมีเหรียญ20เหรียญ10เหรียญ5อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเหรียญค่อนข้างเยอะโชก็เลยจะแยกกระเป๋าเหรียญกับกระเป๋าแบงก์กับบัตรไว้ต่างหากไว้คนละกระเป๋ากันเวลาหยิบใช้มันจะได้สะดวกก็ หนักพอสมควร <laughs> นะคะแล้วก็จะมี อย่างที่บอกว่าเป็นช่วงซัมเมอร์แล้วก็แดดที่นี่ค่อนข้างที่จะแรงก็เลย จะมีแว่นกันแดดพกติดตัวไปก็จะเป็นแว่นที่ได้มาจากเมืองไทยเนี่ยแหละค่ะเป็นของยี่ห้อซาฟารี ก็เป็นแว่นกันแดดธรรมดาราคาไม่ได้สูงอะไรมากมายก็ ใช้กันแดดรู้สึกว่าชอบอันนี้เพราะว่ามันใหญ่ดีค่ะ มันแบบรัศมีการมองเห็นมันแบบว่าโอเคดีก็ชอบ ราคาไม่แพงด้วย นะคะก็ ผ่านไปแว่นกันแดดนอกเหนือจากนั้นก็จะมี กระดาษทิชชู่เอาไว้เช็ดทำความสะอาดมีโลชั่นทามือเพราะว่าเวลาล้างมืออะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยมือจะค่อนข้างแห้งนิดหนึ่งก็จะใช้โลชั่นทามือจะติด hand cream ตลอดนะคะแล้วก็จะมี น้ำแร่สเปรย์น้ำแร่ที่ได้มาจากเมืองไทยเนี่ยแหละค่ะเผอิญว่าเห็นเพื่อนที่นี่เขามีก็เลยไปขอซื้อต่อเข้ามาเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่มีขายในนอร์เวย์หรอกแต่ว่า คือถ้าเป็นตอนช่วงซัมเมอร์อย่างเงี้ยออกไปข้างนอกเจอแดดจะรู้สึกว่าอยากให้มัน refresh นิดนึงก็จะฉีดน้ำแร่สเปรย์น้ำแร่เพิ่มเติมเข้าไปก็ไปขอซื้อต่อเข้ามา <laughs> แล้วก็จะมีหวีค่ะก็เอาไว้หวีระหว่างวันก็เป็นของ Body Shop นะคะ แล้วก็หมดแล้วที่เหลือก็จะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางแล้วค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยกระเป๋าเครื่องสำอางเนี่ยโชจะพกติดตัวไปเฉยๆเพราะว่าจริงๆในระหว่างวันจะไม่ค่อยได้มีการเติมหน้าหรือว่าไม่ได้มีค่อย เติมระหว่างวันสักเท่าไหร่นะก็จะเป็นกระเป๋าของ H&M ค่ะอันนี้เพิ่งได้มาก็ ข้างในที่แต่ว่าที่พกกระเป๋าเครื่องสำอางติดตัวไปเพราะว่าเอาไว้กันพลาดเผื่อว่าวันนั้นต้องไปทำธุระต่อแล้วมันต้องมีการแบบเติมแป้งอะไรนิดหน่อยก็คือจะได้สะดวกก็คือจะพกติดตัวไว้กันพลาดเนาะ แต่ว่าในระหว่างวันจะไม่ค่อยเติมเท่าไหร่ ก็สิ่งที่พกไปอันดับแรกก็จะเป็นแป้งนะคะก็จะเป็นแป้งของ MAC นี่แหละค่ะ Mineral Rice Skin Finish Natural ก็ใช้คู่กับแปรงคาบุกิ สีที่ใช้อยู่ตอนนี้จะเป็น Medium Dark แล้วเพราะว่าเป็น Summer ก็จะคล้ำลงมาหน่อยก็จะใช้ Medium Dark แล้วก็จะมีกระดาษซับมันนะคะมีกระจกบานเล็กๆเอาไว้ส่อง นะคะแล้วก็มี ที่ปัดแก้มซึ่งตอนนี้ที่ปัดแก้มตอนนี้ก็แล้วแต่ว่าวันนั้นแต่งหน้าลุคอะไรก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยแต่ว่าช่วงนี้จะใช้ตัวนี้บ่อยเพราะว่ารู้สึกว่าชอบมากก็เลยเป็นของยี่ห้อ Cargo ค่ะแล้วก็สี Tonga รู้สึกว่าชอบช่วงนี้ก็คือแต่งทุกวันปัดทุกวันก็ใช้ คู่กับแปรง ก็เรียกว่าอะไรแปรงที่เขาแถมมากับ bronzer อย่างเงี้ยค่ะก็เติมระหว่างวันถ้าเกิดว่าต้องเติมนะคะแล้วก็จะมีคอนซีลเลอร์เผื่อว่าวันนั้น รองพื้นมันมีหลุดมีเลือนบ้างแล้วมันมีรอยสิวโผล่ขึ้นมาก็จะใช้คอนซีลเลอร์ลบ ระหว่างวันค่ะ แล้วก็จะมีลิปสติกนะคะซึ่งลิปสติกก็แล้วแต่ลุคเหมือนกันว่าวันนั้นแต่งหน้าลุคไหนแบบไหนสีอะไรก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยก็อย่างวันนี้ที่แต่งก็จะเป็นของ NYX 3 เชื่อไหมเวลาพูดนี่แบบว่าจะเป็นภาษา Norwegian แล้ว Tea Rose นะคะเป็นของ YS Brown Lipstick แล้วก็ NYX Lip Gloss ก็จะเป็น Natural นะคะก็ มียางรัดผม มีที่ใส่น้ำหอมก็จะเป็นตัว refill รู้สึกว่าอันนี้ ชอบมากจะเป็นอะไรที่แบบสะดวกสบายมากคือ จะโชว์จะมีน้ำหอมตัวนี้ซึ่งเป็นกลิ่นที่ชอบอยู่ปัจจุบันนะคะแล้วก็รู้สึกว่าขวดมันใหญ่แล้วเราไม่อยากพกแบบขวดใหญ่เราก็คือซื้ออันนี้มา refill เอาอ่ะเป็นของทาวาโร่อย่างเงี้ยค่ะเป็นตัว refill เวลา refill ก็ง่ายมากด้วยก็แค่เปิดฝาออกเปิดจุกแล้วก็บีบบีบบีบมันก็มีน้ำหอมเข้าไปแล้วเวลาจะใช้ก็แค่แบบฉีดอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันง่ายดีสะดวกดีอ่ะรู้สึกชอบนะคะก็เลย จะพกติดตัวตลอดนะคะก็หมดแล้วสำหรับของที่พกไปด้วยก็จริงๆแล้วไม่ได้พกอะไรมากมายนะคะแต่ก็อยากจะมาแชร์ให้สาวๆได้ดูกันเผื่อว่าอยากจะให้สาวๆมาแชร์ด้วยเพราะว่าเผื่อว่าจะได้เป็นไอเดียให้กับโชว์ได้บ้างนะคะสาวๆอาจจะเห็นว่าแบบของไม่เห็นจะเยอะเลยทำไมกระเป๋าใบใหญ่จังเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่พกไปนอกเหนือจาก ของเหล่านี้แล้วเนี่ยถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวก็จะพกพวก หมวกผ้าพันคอ ถุงมืออะไรเงี้ยพวกเอ็กซ์ตร้าเข้าไปเพราะว่าข้างนอกถ้าที่นี่คือหนาวหนาวมากแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะมี เสื้อคลุมบางๆติดตัวไปด้วยเพราะว่าถึงแม้ว่าเขาเป็น summer ก็จริงแต่พอตกช่วงเวลาตอนเย็นก็จะอาจจะมีแบบมีลมพัดเย็นๆก็จะมีเย็นบ้างสำหรับคนเอเชียอย่างเรานะคะก็เนี่ยแหละค่ะก็เป็นไอเดียให้สาวๆได้ดูกันยังไงก็สาวๆอย่าลืมมาแชร์กันนะคะว่าพกอะไรไปไหนยังไงบ้างก็ทำเป็นวิดีโอหรือว่าภาพนิ่ง ลงมาด้วยก็ได้นะคะโชว์ชอบอ่านโชว์ชอบดูก็ยังไงเอามาแชร์กันค่ะทริคดีๆหรือว่าข้อมูลดีๆก็อยากรู้ก็ นะคะก็ยังไงไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ